สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่กระเบิงเขาชม ส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆทักทาย FC อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศ ลาวเฮาสบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องทางฝั่งไทย บ้านเฮาเนาะผู้ไปทำงานหาเงินหาคำอยู่เมืองไทยเนาะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยมาเด้อ ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงสู้ๆงานนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ทงนี่เป็นทงหน้าที่ กว้างใหญ่เป็นทงทางแม่กิ่งพี่น้อง แนมไปเห็นนะเฮือนแม่กิ่ง ป้าเม้ายืนอยู่มุม ยืนอยู่จุดเฮือน สาวจ่อยตอนนี้ มาสู่สาวจ่อยเนาะ สาวแพงนอนนาเมื่อคืน สาวแพงนอนอยู่นาก็เลย ให้มาสู่เอาสาวจ่อยไปนำว่าซั่น กกไม้เขียวสะอุ่มงามๆ เป็นลำห้วยเนาะห้วยโมง เป็นลำห้วยโมงทงนี้เก็บเกี่ยวแล้ว เกือบจะเบิดละแถวเทิงนี่แล้วเบิดแล้ว ยังแต่พูนทางหน้าแม่กิ่งพอ ทางหน้าแม่กิ่งทางหน้าปลาลินยังเนาะเรื่องๆเอิมเติมอยู่เลี้ยวลงไป แล้วก็หน้าสาวถีบยังเนาะ น่าจะเป็นสามเจ้านั่นนะ ที่แนมเห็นเนาะ ยังเรื่องเอิมเติมขับถีบอยู่ <laughs> เบิ่งในกล่องก็เห็นหน่อยๆเนาะ อันนี้เหลืองๆเป็นเน่าอยู่เนาะ นี่เนาะป้าเม้าซูมกล่องให้เบิ่งนี่ เหลืองๆแคมหวยอันนี้เนาะ บริเวณที่เป็น จุดต้นไม้หลายๆนี่เป็นลำหวย ทั้งหน้าแม่กิ่งหน้าสาวทิพย์แล้วก็หน้าปลาลิน ยังเนาะ เก็บเกี่ยว โอ้ยประมาณได้ฮอด น่าจะ60%ละมั้งตอนนี้เนาะ รวมๆนี่กันเนาะประมาณนั่นแหละ60-70%ละล่ะ ทงทั้งปาลีกับ แป้นอืดๆอยู่แนมไปทงทั้งปาลี ป้าเม้าผ่านออกมา ทงที่ยังหลายก็ สิทงทั้งหน้าป้าเม้าเด้อเพราะว่าทั้งหน้าป้าเม้าก็บ่ทันเกี่ยวพอต้น ยังหลายพี่น้องทุ่งนาทุ่งใหญ่เนาะทั้งนาป้าเม้า ทุ่งแม่กิ่งก็ใหญ่ ทุ่งนาทั้งนาป้าดำนี่นะน่าจะแล้วเบิดแล้วล่ะ
สบายดีพี่น้อง
สวยแล้วหนานะ
แล้วล่ะ
สวยให้เรียบร้อยเลยจังไปเฮ้ยโตบ่ได้ทาครีมกันแดดเลย
พอแล้ว
สัมพอ
ดำแห้งวะ
เอาโตถึกราคาอันน่ะเด้กาลิเย่กันแดดนะมันมีอยู่เอามาทา
มีอยู่ บ่ได้ทา
โอ้ยคือบ่ทาน่ะจังบ่อันน่ะแห้ง
ดำแห้งบ่
เออเองทาได้นี่น่ะจังซ้ำนี่น่ะ
เออ
เองทากันไว้เด้
ตัวห้ามบ่ได้ทาแล้วหน้าสิทาแล้ว
ฮะ โอ้ย
ทาแล้วสิทา
ช่วงเฮาไปตากแดดนี่เขาให้ทาไว้
แม่น
เออจะเขาแนะนำเองว่าป้าเม้าป้าหนาเจ้าว่าซั่น แบบว่าบ่ให้มันดำแห้งเด้เฮ้ย บ่ให้มันผ่าบ่ให้ผ่าหนาว่าซั่นซะ
เอามีครีมกันแดดกับ
กำยังแน่
กับมีครีม ทากลางคืนครีม
เฮ้ยหน้าดำแล้วมันจะคือ
แม่น
เฮ้ย ยิ้มด้วยค่ะ
เนี่ย
หน้าดำแล้วมันจะคืออัน จะคือมันเฮาหน้าเศร้าหั่นเด้
เออน่ะ และมีครีม ทาขี้ผาออก
อืม
กับหนึ่ง
หักบ่ทาหยังตอนนี้
บ่ทา ครีมกับบ่ทา
คิ้วโอ้คิ้วเริ่มสิออกเบิดแล้ว
ออกบ่ได้
เออออกแล้วนะ
ทาหัวเมื่อวาน เอา อะไรวะ อะซิลีนมา
เออเออเออมัน
มาให้น้ำขาวไป
เออเออมันบ่เป็นหยัง
ตกเกณฑ์เด้
เจ้าเกดเดงามแล้วเด้
แต่ว่า แล้วเกี่ยวข้าวแผ่นสีข้าวเท่าเดียว
โอ้ย
บาลุ่มหน้ามันน่ะ
ฮะ
บาลุ่มหน้า
จะเป็นศาสตร์นะเฮ้ยเอ้ย
สะอาดปะ
แล้วหิบห้อยแล้ว
เรียบร้อย
แม่ตัวเดซีเงียบแท้
นั่นคำพุทรา
อืม ไปเฮ้ย อยู่ไหนพูไปเลยเด้อ ฮะ <laughs> ฟังจนบ่อยากออก เอาฟังเจ้าจนบ่เข้าใจ เออ <laughs> สบายดีเฮาสิซุมเฮาสิเมื่อนา อันมื้อนี้ เบิดอยู่ดอกข้าวสุกมื้ออื่นสิเมื่อหน้าน้องสโน
ข้อ
<laughs> ฟังเจ้าบ่ออก <laughs> เจ็บคอ อีหยังเฮ้ย
ไม่อยาก
โอ้เบิดจักท่อโอ้ยเบิ่งแน่เพื่อสิฟังออกจดค่ายเขาออกแต่ปาก อัน หน้าทงนั่นน่ะคันเห็ดเบิดน่ะ ตกเขาปลูกสองสอบ หน้าเฮาน่ะเขาปลูกสองกระสอบคันเห็ดเบิดนั่น แต่นี่เฮาเห็ดบ่เบิด ตกเขาปลูกอัน
ขาย
สอบหนึ่งกับถังหนึ่ง
บ่
ฮะ
ขายแล้วสอบ
ขายน้ำขายเอาเงินซื้อปุ๋ยซื้อ
บ่
ฮะ
น่า
โอ้ได้จักสอบบ่
ขายแล้ว
บ่แล้ว
มันไม่ได้
เอ้ยผู้ใดอยู่ห้วยม่วงผู้ว่า
ป่า
ฮะป่าไปสาวเอา
มันดูบ่
ร ถบุกเบิกรถเธอออกรถ
ไม่ได้บ่
<laughs> บ่มีหน้าเห็ดแล้วอ่ะมีแต่ที่ดิน ที่ดินมันเป็นป่าแม่สาวจอยว่า ที่ดินมันเป็นป่า เพิ่นเว้าหยอกป้าเมาขายซะหน้าน่ะว่าซะ บ่ขายแล้วแม่เอ้ยคันขายได้สิได้เฮ็ดกิน
บ่
เออบ่เฮ็ด <laughs> รู้จักว่า <laughs> โอ้ยก็เฮ็ดแหละเนาะ อาจารย์ก็บ่มีหน้าเฮ็ดกินแล้วแม่เอ้ย
ปากเดียว
ปากเดียว โอ้ย
ยังไม่ปากปาก จ้อยปากแม่
โอ้
ไม่ได้
เออมันเป็นอันป่าเบิดบ่น่าแม่น
ป่าเบิด
หลายบ่
นั่นเนาะ
จักเฮกตา
2 เฮกตาร์
เออสำหน้าปลาดำสาคัน2 เฮกตาน่ะ หน้าเฮาน่ะก็ เฮกตาจุดเก้า
2 เฮกตาร์จุดสอง
โอ้มันบ่เป็นไหนาเนาะเฮาก็บ่จัก
หน้ามันไม่เป็นป่า
มีแต่ป่า ป่าไม้เลยบ่
เออ
โอ้ เพิ่นถามป้าเมาว่าอันหน้านะ หลายบ่เบิดจักท่อเพิ่นว่าแต่คนตะกี้น่ะเฮ็ดเป็นกระท่อ ป้าเมาประเทศเป็นกระสอบเขาปลูกนะ เพื่อเลือกเพื่อหยังน่ะตกสองกระสอบหน้าป้าเมาคันเฮ็ดเบิดนะ อันนี้เฮ็ดบ่เบิดตกกระสอบหนึ่งกับอันคุกับถังหนึ่ง
ขาเค บ่ได้ไปเลย
โอ้ยเพิ่นว่าคาเคเฮ็ดก็บ่ได้เพิ่นน่ะ อาญาเลยแม่เอ้ยเฮ็ดบ่ได้ก็มีข้าวกินอยู่ลูกสาวซื้อให้ ยังดีอยู่ได้ลูกสาว
เยอะบ่ก็ไปหาพ่อน่ะ
ฮะ
ไปหาพ่อเลย
เออ
ก็
ฮักเมื่อก็เด้อฮักเมื่อหน้าก็เด้อ
นี่ปวด
ปวดขาน่ะ
เนื้อ
<laughs> โอ้ย เฮ็ดแนวใดล่ะเนาะแม่เอ้ยสู้ๆนั่นแหละมันโรคประจำโตเห็นแนวใดมันก็บ่เซา
เออ มึงเนี่ย มียา
สู้สู้
ยาเขาอ่ะนะ
โอ้ยคันได้เป็นเลยยาหยังมันก็บ่มันพอแต่บรรเทา มันบ่เซาแม่เอ้ย มันแบบโรคเฮาถือมาประจำโตแหละนะ คือเฮานี่ เฮาน่ะก็เป็นโรคเส้น ต้องนวดเฮานะถ้ามันขึ้นแห้งต้องหาคนมานวด ต้องหาคนมาบีบเนาะนวดแล้วมีแห้ง
ทำเป็นหยาบนี่ หยาบ
อีกอย่างหนึ่งเจ้านะบ่เคยนวดบ่เคยบำบัดเนาะ เคยนวดอยู่บ่
แม่
ไผนวดให้เจ้า
แม่
โอ้นวดเรื่อยอยู่บ่ โอ้ เฮาสิเมื่อหน้าเลยเด้อ อัดบ่หรือเปิดอยู่โล่งๆ
แม่
เออเปิดให้ลมเข้า มื้อนี้สิเกี่ยวแล้วก็สิมัดสิค้นน้ำ ไป <laughs> ขอบมกขอบใจละลาย แม่สาวจ่อยเพิ่นถามข่าวเนาะเพิ่นถาม หน้าป้าเม้ามี เห็ดข้าวปลูกยักซอบอีหยังประมาณนี้
หน้าฮักปัวพักตุกนะในสายมันซาแหละ
ใช่เฮ้ย
นั่น จะหดน้ำใส่ ไหว้ขนาดไกลกัน
โอ้ยไก่ซาละโอ้ยแม่โตคือขยันแต่เลย
นี่นะฮักปัวนะมันซานี่นะ
เฮ็ดผักอะไรหัวล่ะ
ตัวการมันซานี่มา
คนขยันแบบนี้ห้วยคันได้หัวคือป้าเม้านี่คักปะยัง
โอเคสบานรายการซานะแต่มันก็มันซา
มันแน่สังเกตหัวเพิ่น
โอ้ได้เลย
คันแม่นมีตะนางอัน มีตะนางอ้อม
โอ้ยังไม่ได้ยั่งเหรอ
เออ
เผาเอง
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ FC ทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
ตอกแค่นะมัน
ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ คลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน สะอาดสะอาดในลิ้นเนาะเฮือนสาวจอย ท่านได้ตะข่ายอ้อมนี่คักปัญญังเครื่องปลูกนี่ปลูกเต็มเบิดก็ได้เลย ปลูกสุดเบิดนี่บ่อนบริเวณมันปลูกได้นี่นะดินนี่เนื้อที่ดิน
แก่
ได้หลายกว่า ปลูกได้หลายกว่าเดินป้าเม้าอีกที่ดินป้าเม้าอีก
นายบอก
หมกบวบนะ เออหมกบวบยาว
แก่แล้ว
ตะกี้ก็เอ็งมีพันธุ์อยู่โตมาพันธุ์มาแต่ไส
จะยาละจะอะไรมาใส่
ฮะ
จะยามาใส่
เออ
โอ้โห
เอ็งมีอยู่ได้นี่อะไรอันถ้าอุทัยเอาให้หมกบวบแรงได้เฮ้ย
นี่นี่
ปลูกได้ทั้งยามแล้งได้เฮ้ย ใหญ่จังไดก็กินได้ล่ะไปเฮ้ยเมื่อหน้าไป
ไปใช่ไหม
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องมันสิสวย
ไปเลยพี่น้อง
สบายดีจ้า